อาหารญี่ปุ่นจ้า กับคณะ ชัยยา อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตกใจ อุ๊ยตกใจ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตกใจ เอาไปเลย go อาหารญี่ปุ่น ดูช้อนเขาก่อน เขาทำช้อนมาแบบ อืม ไม่สั้น ไม่สั้นแล้วก็ไม่ยาว กำลังดี ช้อนทองคำ กับนี่อาหารสิ้นคิดของคนเมือง กับความพอเพียง นะ นี่คะน้า ผักชายาคะน้าเม็กซิโก ห้ามกินดิบ กินสุกอย่างเดียว Matza kl